เคลียร์ทุกประเด็นที่หลายคนจับตามองสำหรับนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดา ล่าสุดได้ปล่อยภาพคู่หวานใจภูผา เตชะณรงค์ที่ควงกันไปเที่ยวทริปสุดโรแมนติกจนถูกแซวกันยกใหญ่ว่าคล้ายภาพพรีเวดดิ้ง เจ้าตัวเผยว่าบรรยากาศดีก็เลยถ่ายรูปกัน ตนเองและภูผาคบกันมา 10 ปีแล้ว ยังไม่เคยคุยกันถึงเรื่องแต่งงาน อยู่กันเหมือนเป็นเพื่อน ด้านครอบครัวเองก็ไม่ได้เร่งอะไร ส่วนเรื่องไร้เงาขึ้นปฏิทินช่อง เจ้าตัวบอกว่าต้องถามผู้ใหญ่ ตัวเองก็ไม่ทราบ และก็ไม่ได้รู้สึกนอย ด้านสัญญาช่องยังเหลืออยู่ รับมีหลายช่องตามจีบ ยืนยันยังอยู่กับช่องณตอนนี้
กับปฏิทินช่องสามอะไรต่างๆนานามันก็ไม่มีเราอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ไหมจ๊ะหรือว่ายังไง
ค่ะ ยังอยู่ค่ะ อันนี้ต้องไปถามผู้ใหญ่พี่เองก็
เออเออ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เออรู้สึกยังไง
แต่ก็ไม่มีเพื่อนๆ ก็คุยกันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่เราก็จะคุยกันเรื่องแบบจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องพวกนี้มินว่ามันเป็นเรื่องที่มันอยู่ที่การตัดสินใจของเรามากกว่า สัญญาค่ะไม่มากแล้วค่ะ
นานา
ปกติก็จะเป็นทริปประจำปีอยู่แล้วที่จะต้องมีได้ไปกับเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
พอภาพออกมาแบบคน
หวานหวานนะ
เออมัน
หวานกับใหม่
ทะเลเดือด
หวานกับใหม่ด้วย
หวานกับใหม่เหรอคะ
สองคู่ชูชื่นไหมล่ะเออ
ก็นิดนึงบรรยากาศมันได้จริงๆทริปเนี้ยล่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
เออ เออ
อ่า
ค่ะ
เออ
ตั้งใจกันจะไปตั้งแต่ต้นปี แล้วก็เลื่อนมาเป็นปีใหม่จากสงกรานต์ในปลายปี
รู้สึกว่าแข่งกันหวานไหมคะเวลาไปแล้วแบบสองคู่อะไร
โอ้ยไม่หรอกค่ะ คู่หนูนี่10 กว่าปีแล้ว
ค่ะสภาพล่าสุดในจีคนก็แห่แซวว่าเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้ง
อ๋อ ก็เขาใหญ่อากาศดี
เออ แคปชั่นพีพีคืออะไรคะภูผา
ก็ภูผาไงธรรมดา
อย่างเงี้ยเหรอ มันดูเราข้างรักอยู่นะแบบว่าแบบ
โอ้ยน้อยกว่าคู่นู้น
คู่เรา10 ปีแล้ว
อืม
แพลนแต่งหรือ
ค่ะ
เลขสวยนะ
ยังมันถึงเวลาหรือยัง
ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยจริง
จริงเหรอ
ๆค่ะ คือเหมือนแบบด้วยเราเหมือนแบบคบกันไวอะค่ะ10 มั้ง10 ปีอะ
อืม
มันเหมือนเกินนับไปแล้วอะมันเหมือนแบบอยู่กันเป็นความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่องอนาคตเนี่ยคือที่ยังไม่ได้คุยเนี่ยคือเพราะว่าด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้โตถึงขั้นนั้น ที่เรารู้สึกว่าโตของเราคือประสบความสำเร็จในทุกๆขั้นตอนของชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จะถูกครอบครัวเร่งบ้างไหมคะด้วยระยะเวลาที่
ไม่เลยคุณพ่อยังชิลค่ะ
เออ
คุณพ่อหนูนี่ไม่รู้คือเหมือนเขามองเรายังเป็นเด็กตลอดอะทางฝั่งพี่ผาก็ต้องไปถามพี่ผาเอง
คือว่าโดนหรือเปล่าใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิดเซอร์ไพรส์มาพี่มิ้นเราพร้อมไหม
ไม่ได้ต้องคุยกันก่อน <laughs> ต้องคุยกัน
เออ
ไม่เขาอยาก
ก่อนเรื่องการมีครอบครัวเนี่ยมันไม่สมัยนี้มันไม่ได้นึกถึงแค่ว่ารักกันแล้ว แต่งงานหลังจากนั้นจะเป็นยังไงครอบครัวเราจะดูแลกันยังมันเป็นเรื่องที่พินว่า มันยังไกลไปสำหรับมิ้นนะคะ
ค่ะ
คือเราก็ต้องอยากให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่คือบ้านมิ้นนะอย่างที่เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันเป็น family ที่ค่อนข้างอบอุ่น
ครอบครัวใหญ่อ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับพื้นฐานทุกอย่างมันงาน การที่มีครอบครัวมันเหมือนแบบเราก็ต้องแบบเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง trueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage trueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ